สวัสดีครับพี่อั๋นครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ ควันหลงขวัญกล้าเอ่อกล้าผจญกับพยัคฆ์แดนเหนือพี่อั๋นมองยังไงครับ
มวยเนี่ยดูง่ายๆเลย แดงหนี ต่อยก็ตุกติกแต่ผมถามว่ามวยอย่างเงี้ยกรรมการดูได้ยังไงว่าแดงชนะ
ครับ อืม
ทั้งๆที่ยกห้านี้ก็ไม่ได้อะไรกันมากมาย
อืม
แดงเนี่ยหนีตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกห้า
อืม
แล้วมวยเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเล่นกันเนี่ยราคาเนี่ยกลางยกกลางยกห้าเนี่ยราคาเนี่ยมีไหลไปเป็นสิบกว่าหนึ่งแต่อยู่ดีๆไหลรองแบบปุ๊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 บ
ไหลไหลไปไปที่
อืม
เก็บไปคะแนนปุ๊บ ไหลไปแดงเลยผมบอกว่ามวยอย่างเงี้ยถ้าไม่ส่งของกันขึ้นไปเนี่ยไม่มีใครกล้าต่อหรอกมวยเนี่ยทุกคนทั้งประเทศผมบอกได้เลยนะว่าทั้งประเทศ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี ผมเนี่ยเขาก็เล่นน้ำเงินกันทุกคนผมถามหน่อยว่าหัวหน้าค่ายมวยทำมวยมาก็อยากให้มวยชนะแต่พวกคุณมาทำกันอย่างนี้นี่นะผมบอกได้เลยว่าวงการมวยนี่นะมันเสื่อมอีกอย่างนึงเนี่ยผมพูดให้ฟังเลยนะไม่ต้องไล่หรอกไม่ต้องทำมวยล้มหรอก
อ่า
กรรมการนี่แหละครับแต่ผมถามว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปขอคำชี้แจงนะแล้วเอาเทปมาดูมวยเนี่ยเขาจะเล่นอะไรกันเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะโกงกันหรือไม่โกงผมไม่รู้นะแต่ผมดูตามสายตาผมแล้วก็คนบนล็อกเนี่ยถามใครถามร้อยเสียงก็ต้องบอกร้อยเสียงว่าน้ำเงินชนะแต่ผมไม่รู้ว่าพวกคุณเล่นอะไรกัน
อืมอืม
นี่ไงผมบอกได้เลยนี่นะเวทีราชดำเนินนี่เป็นเวทีมาตรฐานนะแต่ทำแบบนี้นี่ทุกวันนี้นี่มันเสื่อมไม่ต้องไล่คนดูหรอกครับตอนนี้กรรมการเนี่ยไล่คนดูผมบอกให้เลยเนี่ยถ้าทำอย่างนี้นี่มันเสียชื่อนะ แล้วเนี่ยภาพมันออกไปทั่วประเทศแล้วมาทำอย่างนี้ผมลงมาเนี่ยผมต้องการคุยแบบดีๆไม่ใช่ว่ามาทำกันแบบนี้เขาเอาเงินมาเล่น
ครับ
มวยไทยเนี่ยมันก็คู่กับการพนันกันอยู่แล้วแต่ทุกวันนี้มันเสื่อมนะ เสื่อมเพราะอะไร
ครับ
คือเล่นกันแบบนี้ผมว่ามันไม่แฟร์เลยอ่ะมวยแพ้ก็ต้องแพ้แต่ผมไม่รู้ว่ากรรมการเนี่ยมีอะไรกับทางฝ่ายแดงหรือเปล่านะผมพูดตรงๆนะใครจะมาอะไรกับผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมมองเนี่ยให้เด็กมองก็รู้ว่าน้ำเงินเนี่ยชนะ ยกหนึ่งยันยกห้าเดินทำตลอดมีกลางยกปลายยกเท่านั้นเองที่ถอยออกมาผมถามรองผมขึ้นไปนั่งคุยกับรองเชษรองเชษก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยมวยแบบนี้ผมถามหน่อยว่าผมเป็นหัวหน้าค่ายมวยพาเด็กมาต่อยผมก็ต้องการให้เด็กผมชนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าทำกันอย่างนี้นี่ผมบอกได้เลยนะเสื่อมนะและเนี่ยมาตรฐานยังไงอะครับตกลงสรุปแล้วให้มวยเดินหรือมวยถอย
อืม
ผมจะได้ผมเป็นหัวหน้าค่ายผมก็จะได้ทำมวยถูกด้วย
ครับ
ว่าเนี่ยทำกันอย่างนี้นี่มันไม่ใช่นะผมไม่ต้องการออกสื่อผมไม่ต้องการดังแต่ผมต้องการถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ต้องชี้แจงให้ผมฟังด้วยนะว่าคู่เนี่ย เอาเทปมาดูได้เลยผมถามพี่อ่ะพี่ดูว่าใครชนะเอางี้ดีกว่า
ครับ
พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าใครชนะแต่ผมไม่รู้ว่ากรรมการชุดนี้กรรมการที่ให้คะแนนกันเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรมอง เขาใช้อะไรเป็นดุลพินิจ
อืม
ทุกวันนี้นี่นะเขาเนี่ยนะผมว่าเขาไม่ได้ใช้วิชาความรู้ที่เขาเรียนมาเลยที่เขาทำแบบนี้นี่ผมบอกไว้เลยว่าเขาโกงคนทั้งประเทศ
ครับ
ทุกวันนี้คนดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเรตติ้งเรากำลังดีๆมาเจอแบบนี้ผมถามว่าเสียความรู้สึกไหม
ครับ
เสียความรู้สึกผมไม่ต้องการออกสื่อผมไม่ต้องการดังผมอยากเล่นให้มันสนุกและให้แฟร์กันมวยผมต่อยไม่ต้องช่วยมวยผมหรอกแต่อย่าโกงผมแต่กรณีอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าต้องมีนอกในล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ๋อคือพี่อันมองอย่างนี้เลย
ผมชี้ ผมกล้าพูดได้เลยว่านี่เป็นอย่างนี้แล้วนี่ต้องเรียกไปสอบด้วยนะเนี่ยกรรมการอย่างเงี้ย
ครับ
ตัดสินออกมาเนี่ยสามคนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นใครมั่งนะ
อืม
ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครแต่ผมบอกได้เลยว่าแม่งส่อพิรุธ
ครับ อ่า
มวยเนี่ยมันออกได้ยังไงอ่ะ
ครับ
เอาเทปมาดูนี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามวยเนี่ยน้ำเงินเนี่ยต้องชนะ ไม่ใช่มาทำกันอย่างนี้เสมอหนึ่งเสียงให้แดงชนะสองเสียงไอ้เหี้ยมึงใช้อะไรคิดกันมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่นะพี่นะ
อืม
ฝากหน่อยนะครับ
ครับ
ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ผมบอกได้เลยว่าวงการมวยทุกวันนี้แม่งเสื่อมลงทุกวันแล้วหัวหน้าค่ายมวยเนี่ยเขาเอาเด็กมาต่อยเนี่ยค่าใช้จ่ายเด็กมันได้อัดฉีดกันห้าหมื่นแสนหนึ่งขึ้นไปมันก็เป็นรองไอ้แดงอยู่แล้วแต่กว่าจะว่าใช้ความพยายามตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหน
ครับ
แล้วมาทำกันแบบนี้เหมือนกับว่าโกงเขานะ
อืม
มวยรองเชษนี่ไม่มีหน้าเสือไม่มีอะไรหรอกเขาทำมวยมาสู้แต่เห็นใจเขามั่งไม่ใช่คุณคิดว่าจะมาดูมวยแล้วมาเอาเปรียบเขาถ้าคุณคิดอย่างนี้นะอยู่บ้านกัน
ครับ อืม
อย่ามาทำกันอย่างนี้
ตอนนี้ได้ได้
ครับ
และเนี่ย
ครับผมได้ได้คุยกับทางเอ่อประธานเทคนิคหรือยังครับตอนนี้
ผมยังไม่ได้คุยแต่ผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุย
อ๋อ เห็นเห็นจังหวะที่เห็นพี่อั๋นลงมา
และ ลงมาเดี๋ยวผมจะให้เขาเปิดเทปและชี้แจงให้ผมฟังหน่อยดูยก
ครับ
ยกไหนก็ได้ที่ว่า
อืม
ไอ้น้ำเงินที่มันไม่ออกอาวุธ
อืม
แดงต่อยตุกติก
ครับ
ล้มทับเกี่ยวเชือกหนีผมถามว่ามวยอย่างเงี้ย
อืม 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 ครับ
สมควรไหมครับที่จะให้ชนะ
ครับ
ครับผม
คือมึงมึงไม่คิดที่จะสู้เลยมึงหนีอย่างเดียวเพราะเตะทีสองทีราคาแม่งไปแดงผมถามเนี่ยทุกคนเนี่ยในเวทีเขาก็ดูน้ำเงินชนะกันทั้งนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าสามคนนี้ดูมวยยังไง
ครับ ครับ
ถ้าตัดสินอย่างนี้นะ อย่าให้ผมเรียกอาจารย์เลยดีกว่าจุดจุดจุดเลยดีกว่าผมบอกแค่นี้นะผมไม่ได้ด่าใครนะแต่ผมพูดว่าจุดจุดจุดถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะวงการมวยแม่งบรรลัยอ่ะ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวจะเอ่อทางด้านเมืองคงจะ
ผมพูดแค่นี้
ขอบคุณครับพี่อั๋น